เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอ่อด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยน้องเขาแบบใบใบเล็กเนาะแล้วก็สายนะครับ ตรงนี้เป็นน่าสังเกตนิดนึงก็คือว่าสำหรับไซส์ Maxi เนี่ยตัวเอ่อ drop length ของเขาเนี่ยจะสั้นกว่า จะสั้นกว่าไซส์ ยี่สิบหก และไซส์ สามสิบ นะครับ ร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็ใช้ไซส์ Maxi ได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเราใช้กระเป๋าแบบอู้อะไรใหญ่ใหญ่โตเราซื้อของเนี่ยเราใช้มันต้องตอบโจทย์การใช้ของเราจริงๆ คือถ้าเราซื้อมาแล้วเราแบบไม่ได้ใช้หรือคอยพะวง หรือคอยเก็บว่าจะแบบเดี๋ยวขายราคาตกไม่ตกอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ขอมาทำให้แล้วนะครับ คลิปตัวเอ่อ Chanel สิบเก้า ไซส์ Maxi นะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ฟ้านะครับ กับช่อง อโนเจโช นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดเอ่อไลค์กด subscribe ให้กับพี่ฟ้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่ฟ้ามาแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยทักมาในเอ่อข้อความนะครับ บอกว่าอยากให้รีวิวตัวนี้นะครับ Chanel สิบเก้า Maxi นะครับ เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของ Chanel สิบเก้า เนาะ อาจจะเห็นที่พี่ฟ้าแบบบอกเอ่อมีเคยลงรูปไว้ว่าเออโอเคมีสำหรับสิบเก้าเนี่ยมีใบนี้นะครับ เป็นน้องที่ใบใหญ่ที่สุดใบนี้เลยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูเล็กๆแล้วกันเนาะสำหรับแบบคนที่รออยู่ว่าเออสำหรับตัว สิบเก้า เนี่ย ซึ่งจริงๆมันเป็นอีก choice หนึ่งสำหรับผู้ชายนะครับที่สามารถที่จะใช้ Chanel สิบเก้า ได้นะครับ ซึ่งตัว สิบเก้า ใบเนี้ยนะครับมันเป็น สิบเก้า ที่แบบไซส์เอ่อ Maxi เลยนะครับ ความความกว้างความยาวของตัวฐานด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เซนนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวเนี้ยเอ่อจริงๆตอนที่ สิบเก้า เขาออกมาเนี่ยเอ่อพี่ฟ้าเห็นตอนแรกเลยเนาะก็คือชอบมากนะครับ ชอบในสไตล์ที่เขาดูเป็นแบบนวมๆแบบบุๆนุ่มๆแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยแบบเออเข้าไปลองดู แล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆตอนแรกไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขามีไซส์แบบไซส์ใหญ่ที่สุดเนาะเห็นที่แบบคนก็ถือกันไซส์สามสิบหรือว่าไซส์ยี่สิบหกซึ่งพอไปลองถือแล้วเนี่ยไม่คิดว่าไม่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอ่อด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยน้องเขาแบบใบใบเล็กเนาะแล้วก็มันดูมีความลุค feminine มากไปนิดนึงสำหรับสำหรับตัวพี่ฟ้านะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าใส่ของก็ไม่ได้มากมากมากนักอะสู้ไปใช้ไซส์แปดไซส์เก้าอะไรเงี้ยน่าน่าน่าจะดีกว่าคือชอบแบบนั้นมากกว่าถ้าจะใช้เอ่อใบเล็กนะครับ ก็เลยมาลองเอ่อสะพายตัวที่เป็น Maxi ดูนะครับถาม เอส เอ ว่าเออขอลองของขอลอง Maxi ดูก็คือเออพอลองแล้วรู้สึกชอบมันแบบบางทีเราเห็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่รีวิวในในเมืองไทยเนี่ยที่เขารีวิวกันเนี่ยเขาจะบอกมันใหญ่มากนะครับคือใหญ่เทอะทะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพี่ฟ้าดูรีวิวของที่แบบเป็นเป็นบล็อกเกอร์แบบยูทูบเบอร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยเอ่อส่วนใหญ่คือทั้งมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนาะคือเขาก็จะบอกว่ามันแบบมันจัดไซส์มันใส่มันใช้ของได้ดีแบบใส่ของได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเหมาะมากในก็เลยเลยอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองชอบนะครับพอไปลองดูแล้วก็เออเออจริงด้วยไม่ผิดหวังเหมือนที่เขาบอกเลยนะว่ามันแบบเป็นลุคที่เราแบบโอเคเราเอ่อเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยครับฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ถ้าตัวนี้เป็นหนังเป็นหนัง goat skin นะครับเป็นหนัง goat skin ซึ่งเขาจะมีความแบบมีความหนากว่าเนาะจากที่พี่ฟ้าจับนะครับ มีความหนาแล้วก็รู้สึกว่าทนทาน เพราะเพราะจริงๆตัวนี้ใช้แบบไม่ได้ระวังเลยอะใช้แบบสมบุกสมบันใส่คอมพิวเตอร์นะครับ คือเราใส่สามารถใส่พวกแบบแล็ปท็อปแบบเล็กๆได้นะครับ แล้วก็ใส่ของทุกอย่างที่เป็น everyday bag คือใส่ทุกอย่างได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ได้ใช้แบบทะนุถนอมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าด้วยความที่เขาเป็นหนังสไตล์นี้มันเป็นรอยขีดข่วนลำบากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือได้เต็มที่ชนนู่นนี่นั่นตลอด <laughs> ตามสไตล์พี่ฟ้านะครับ มาดูกันนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือมีแค่ flap ใหญ่อันเดียวข้างในนะครับแล้วข้างในเขาก็จะบุด้วยผ้าเหมือนเดิมสไตล์ Chanel คือผ้าไมโครไฟเบอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ใบนี้ made in Italy นะครับ นี่ครับจะให้ดูว่าช่องข้างล่างเนี่ยมันเป็นแค่แบบ room ใหญ่ๆหนึ่งช่องเลยที่เราสามารถที่จะใส่ของอะไรก็ได้ คือมันใส่ได้เต็มที่ คือพี่ฟ้าไม่ต้อง บอกเลยว่ามันใส่อะไรมันใส่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการอยู่แล้วนะสำหรับใบนี้คือถือว่าคุ้มค่าซื้อมาคุ้มค่าใช้งานได้ตอบโจทย์ แล้วก็สำหรับคนที่แบบเออต้องพกคอมพิวเตอร์ทุกวันแบบพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคอมพิวเตอร์เล็กๆมินิโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยพี่ฟ้ามันตอบโจทย์มากนะครับรวมถึงสามารถใส่กระเป๋าที่มันเป็นแบบเอ่อ organizer ที่เราไว้ใส่พวก เอ่อที่ชาร์จสายชาร์จอะไรพวกเนี้ยมันก็ใช้ได้เลยนะครับ รวมถึงกระเป๋าใบเล็กเล็กๆอย่างเงี้ยที่ที่พี่ฟ้าใช้ประจำพี่ฟ้าก็ใส่เข้าไปนะแว่นกันแดดอย่างว่าถ้าเราจะเดินทางนะครับ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็ข้างในเขาจะมีช่องซิปเหมือนกันนะครับ เป็นช่องเอ่อซิปตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะเอาไว้ใส่ของแบบ มีค่านิดๆหน่อยๆนะที่แบบเอาไว้หลบๆไว้นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือด้านหลัง นะข้างข้างหลังก็เป็นช่องที่แบบสะดวกมากแล้วใช้เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ที่แบบว่าเออมัน easy ในการ access นะครับ จะใส่โทรศัพท์มือถือใส่อะไรอย่างเงี้ยก็หยิบได้นะครับ ส่วนสายนะครับ ตรงนี้เป็นน่าสังเกตนิดนึงก็คือว่าสำหรับไซส์ Maxi เนี่ย ตัว เอ่อ drop length ของเขาเนี่ยจะสั้นกว่า จะสั้นกว่าไซส์ ยี่สิบหก และไซส์ สามสิบ นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราจะถือเนี่ยพี่ฟ้าว่ามันโอเคนะ คือคือด้วยความที่กระเป๋ามันเป็นไซส์ใหญ่ เวลาเราถือขึ้นด้านข้างแบบเนี้ย มันทำให้ เขาเรียกว่ามันกำลังดี เพราะมันอยู่ที่ด้านด้านข้างของตัว มันไม่ได้แบบว่าห้อยลงมาจนต่ำมากเหมือนเวลาเราใช้กระเป๋าไซส์เล็กอะครับ นะครับ แล้วแถมที่เออ มันก็ยังคงแบบ cross body ได้ อันนี้คือพี่ฟ้าให้ดูว่าเออ cross body ก็ยังได้อยู่นะ ยังได้ลุคแบบสปอร์ตสปอร์ต ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับอ่ะคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงที่ชอบกระเป๋าแบบใบใหญ่ไซส์แบบ maxi คือชอบแบบเอ่อเอ่อ oversize bag อะไรเงี้ยนะครับ พี่ฟ้าว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ มันให้ลุคของสไตล์ที่พี่ฟ้าบอกเนาะส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบกระเป๋าที่ใช้แล้วให้ความรู้สึกแบบ เอ่อลุคที่มันดูเป็นร็อกร็อกหน่อยนะครับ ก็ตัวเนี้ยโอเค แล้วด้วยสายของเขาเนี่ยที่เขาเป็นการผสมผสานของอะไรแบบถึง สาม แบบ สี่ แบบเลยของเขาตามสไตล์ Chanel สิบเก้า เนี่ยมันเลยทำให้การที่แต่งตัวของเราเนี่ยมันดูแบบ แต่งตัวง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างลุควันนี้ถ้าใส่แบบกางเกงยีนเสื้อ ฮาวายนะครับ หรือว่าจะแบบเป็น dress up ขึ้นมาหน่อย จะใส่เป็นกางเกงสแล็กหรือว่าเสื้อเชิ้ตหรือว่าใส่เป็น blazer ทับอะไรเงี้ย จะใช้ใบนี้สะพายใบนี้หรือว่าถือไปทำงานอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็คิดว่ามันโอเค คือคือมันมันกระเป๋าที่เหมาะอะโอเคมันอาจจะไม่เหมาะกับงาน evening เวลาเราไปอยู่แล้วเพราะเราคงไม่ได้พกกระเป๋าใบใหญ่ แต่ว่าการใช้เป็น everyday bag อะพี่ฟ้าว่ามันตอบโจทย์มากนะครับสำหรับตัว nineteen Size Maxi ซึ่งไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเท่าไหร่ <laughs> นะครับอาจจะอาจจะคนอาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะหนึ่งก็คือเป็นไซส์ใหญ่นะครับ แล้วถ้าการที่เราแบบซื้อไซส์ใหญ่ถ้าเราไม่ได้ซื้อมาใช้งานจริงๆอ่ะบอกว่าจะซื้อมาเก็บหรือว่าซื้อมา เบื่อแล้วจะขายต่อราคาจะตกไหมก็ อันนี้อาจจะไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะครับ แต่ว่าเอ่อมองว่า เราซื้อของเนี่ยเราใช้มันต้องตอบโจทย์การใช้ของเราจริงๆ คือถ้าเราซื้อมาแล้วเราแบบไม่ได้ใช้หรือคอยพะวง หรือคอยเก็บว่าจะแบบเดี๋ยวขายราคาตกไม่ตกอะไรเงี้ยถ้าถนอมมากก็ สำหรับตัวพี่ฟ้าเองนะจะจะไม่ไม่ใช่คนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคือจะไม่ไม่ทำอะไรให้ตัวเองแบบรู้สึกลำบากในการเอ่อในการต้องใช้ของเนาะ <laughs> ก็เป็นสไตล์ของเราจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ขอมาทำให้แล้วนะครับ คลิปตัวเอ่อ Chanel สิบเก้า Size Maxi นะครับ ลองดูนะครับว่ามันเหมาะไม่เหมาะแต่ถ้าถามพี่ฟ้าคือพี่ฟ้าชอบนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่มองกำลังดูว่าเออแบบอยากที่จะได้ Chanel นะสำหรับผู้ชายนะ ถ้าอยากได้ Chanel ใบแรกเนี่ย จริงๆถามพี่ถามพี่ฟ้าบ่อยๆเลยว่าถ้ามีใบแรกเนี่ยควรจะซื้อใบไหน สำหรับพี่ฟ้าก็คือพี่ฟ้ามีทางมีสองทางเลือกสำหรับสำหรับใครที่คำถามนี้นะคำถามคำตอบที่หนึ่ง choice ที่หนึ่งก็คือว่า ตัว ของ Gabrielle นะครับก็คือแนะนำ Gabrielle ไซส์ไซส์ละเออก็คือไซส์ medium เก่านะครับ เป็นไซส์ที่พี่ฟ้าใช้ประจำเนี่ยพี่ฟ้ามองว่ามันตอบโจทย์จริงๆนะครับแล้วก็ดูมีความเป็น Chanel ทุกอย่างแล้วผู้ชายใช้ได้ถือคล่องใช้ได้ทุกวันแต่อาจจะไม่ได้จุของเท่า Maxi นะครับส่วน choice ที่สองก็คือนี่แหละตัว สิบเก้า นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าใครตัวเล็กอาจจะเป็นแบบไซส์สามสิบอาจจะพอแล้วนะครับก็คือพี่ฟ้าก็พอแต่พอแล้วแหละสำหรับคนที่แบบตัวเล็กหน่อยแต่ว่าถ้าคนตัวสูงอย่างพี่ฟ้าสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยก็ใช้ไซส์ Maxi ได้ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเราใช้กระเป๋าแบบอู้อะไรใหญ่ใหญ่โตมากมายนะแล้วอย่างหนึ่งคือตัดสินใจซื้อดีๆเพราะว่า Chanel เนี่ยราคาสูงนะครับ เป็นกระเป๋าที่แบบโอเคมีราคาราคาสูงเพราะฉะนั้นก็คือซื้อมาเอาให้ชอบจริงๆแล้วก็คิดว่าได้ใช้จริงๆเนาะถึงจะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าที่สุดนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับน้อง สิบเก้า Maxi นะครับชอบไม่ชอบไงก็เอ่อเป็นกำลังใจพี่ฟ้านะคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์ให้พี่ฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับถ้าชอบเอ่อการที่แบบ การรีวิวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับเรื่องแฟชั่นเรื่อง Luxury หรือว่าจะเป็นเรื่องแบบ Travel นะครับหลังที่เราเปิดโควิดได้นะพี่ฟ้าก็จะกลับมาเรื่องของ Travel มากขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายครับ